ជម្រាបសួរ สวัสดีค่ะ เงียบกว่าป่าช้าก็ตู้เย็นกูนี่แหละ ไม่มีอะไรเลยแม่จ๋า วันนี้ก๋วยเตี๋ยวตามมีตามเกิดเหมือนเดิมแม่เอ๋ย แต่จะมีเทคนิคในการทำกระเทียมเจียวเด้อ นำหม้อมาต้มน้ำแล้วสุก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวแบบสำเร็จรูปนะคะวันนี้ เพื่อความเข้มข้นแซ่บกว่าเดิมเราจะใส่ซีอิ๊วดำของเราไปด้วย น้ำตาล ผักมีแค่นี้น่าสงสาร ម្លក់មានប៉ុណ្ណេះហើយស្នោះเตอ ยังโชคดีที่มีลูกชิ้นเหลือนิดนึงแม่จ๋า ทุกคน กระเทียมในไมโครเวฟได้นะคะ ทุบๆ กระเทียมแล้วเอาใส่ไมโครเวฟ ใส่รอบแรก 2 นาที แล้วก็เอาออกมาคน แล้วก็ใส่ไปอีกรอบหนึ่ง 2 นาที น้องเขาจะได้แบบนี้เลยทุกคน โอ้ยดีอะ ในส่วนของเส้นนะคะ สุซื้อที่ลีเดิลเด้อ มันจะคล้ายๆ บะหมี่แห้ง บะหมี่ เส้นนี้ราคาถูกมาก มีที่ลีเดิลเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้ก็ไปตำเด้อ เสร็จเรียบร้อย រួចហើយ ម៉ែវា ก๋วยเตี๋ยวตามมีตามเกิด น้ำส้มสายชูอยู่เยอรมันสุใช้อันนี้เด้อ เปรี้ยวโคตรโคตรเลย พริกผง 100% จากเซเว่นอีเลฟเว่นไทยแลนด์ <laughs> พริกผงទិញមកពីសៀម ស្រុកយើងវាឈ្ងៀមឈ្ងៀមឆ្ងាញ់ អូបក្រអូបเนาะ เรียบร้อยพี่คะ ก๋วยเตี๋ยวตามมีตามเกิด วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาทำน้ำซุปให้ดูเด้อ แต่มาทำกระเทียมเจียวแบบง่ายๆ ให้ดูค่ะ អារ៉ាមិនគើយធ្វើกระเทียมเจียวដាក់ไมโครเวฟ ลองទៅដាក់មើលเนอะ ងាយណាស់ 3 4 នាទីក៏រួចរៀបរយเลย បាក់មកលីងលីងឲ្យគៀងដៃ ខ្លះលីងទៅលីងមកឡៃតែកត់ទូរស័ព្ទបែទៅទៀតម្ដងហ៎ អារ៉ាបាលើយ กระเทียมเจียวអញខ្លោចកើតខ្យូងណោះ អូ ខូចវេលាលីងថ្មីទៀត រ៉ាឃើញកត់ติดตามខ្ញុំមកเนอะ។